อันนั้นเล็กเห็นหน้าเล็กใหญ่ เล็กเล็ก
ว่าถืออันใหญ่แท้หน้าข่อยก็สิใหญ่ โอ้ยเอาผ้าขาวมาปิดหน้าก่อนไป
กล้องใหญ่เลย
โอ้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 
ไปพี่หอมเอาผ้าขาว
ไหน เอาแล้วเหรอ
เออเดี๋ยวท่านผู้ชมมาแล้ว
พี่หอมผ้าขาวมาปิดหน้า
หนึ่งคนท่านผู้ชมมาแล้วหนึ่งคนแล้ว
พี่หอมเอาผ้าขาว
นี่ ไหนมันเดี๋ยวเดี๋ยวจะพากให้ด้วย
โอ้
นั่นคนนั้น
ภาคภาคให้หน่อย
โอ้
คนนั้นนะนั่นอันนี้หมอหมอหมอมือโทรศัพท์ เพราะเขาถือโทรศัพท์
<laughs> เขาไม่ได้สนใจเลยเขา การนวดไทยมีสองแบบ
เออ
เจียวยากับสื่อสื่อยาไอยโยยาไอ้ยังก็
หิวยา <laughs> อย่าพูดเลย
โจ ไม่ใช่
เท้าเหรอ
โยโซยากับเจียวยาตำรวจมันว่า
อ๋อ อ๋อ
<laughs> กูรู้จักแล้วนวดให้กูรู้กูรู้เป็นมือนวดกับตีนนวดนั่นแม่บ่แม่นนวดไทยกับนวดน้ำมันผู้ซื้อเจียวยากับซื้อโซยา
ขา เอ่ออันนี้หมออาการของหมอที่ว่าทำไมต้องใช้เหยียบเพราะอาการของหมอเขา เขา
อากาศ
เขานวดหนักไม่ได้
ปวดเลย ไม่ใช่อ๋อหมอนวดหนัก
หมอนวดหนักมากดูต้องใช้เหยียบเลย
หมอนวด
ที่นี่เขาจะนวดหนักกว่าเมืองไทย
ที่ที่ไต้หวันนวดหนักมาก
เออ
อืม
เขาจะใช้แต่ มือฝรั่งนวด
เออ
หมอมีแต่อาการหนักๆล่ะ
แต่ฝั่งนู้นคงไม่หนักเพราะว่าเขาชิวๆ <laughs> เขาชิวดูโทรศัพท์ไปด้วย
หนึ่งคนเอาหายไปแล้วโอ้ยมีท่านผู้ชมอยู่คนเดียวแล้วหายไปไหนอะ
เออ เออ
แป๊บเดียวเอง
เขาเพ้อเขามาเขาหาทางออก
<laughs> อย่าเพิ่งไป เดี๋ยวจะมีอะไรมีรางวัลให้ดูเนี่ยมี
เออ
เขาว่าปุ๊บออกปั๊บนี่มันยังวะ
จะไล่อีหยังไล่เลี้ยวไล่อีหยัง
อะไร
หรือไล่เอฟเออไล่บ้านเขียวหรือ
YouTube
อยู่บ้านฟ้าแต่ทำไมต้องฟ้าก็มันน้ำเงินไม่ใช่เหรอ
บ้านฟ้าเหรอ
สีแดงนะ
เออ
YouTube
สีแดงอ๋อ YouTube
อ๋อสมัครได้ละติ
เออเขาเป็นมาตั้งแต่สองศูนย์หนึ่งเจ็ด
โอ้คุณนาย
อาแก้
ฮะ
อ้าว
ผู้งัว
อ้าวแล้วต้องแบบว่า
ผู้งัวสร้างเหยียบคนตายแล้ว
อีหยังวะ อ๋อ
ผู้ใดตาย
คนไปหาเห็ด
อ๋อ
สร้าง
สร้างเหยียบ
โอ้
กำลัง
อยู่ไหนเนี่ย
กำลังตาย
เออ
อยู่แถวบึงกาฬเขาสร้าง
อยู่กลาง
เอาบึงกาฬก็มีสร้างป่า
เหยียบคนตาย
อยู่ภูงัวเด้
กูว่าอยู่หม้องใดแอมเออ
อ๋อ
มาแล้ว
นี่ตามบ้านฮะเด
เออติ
แถว
ยายแอ
เดี๋ยวพรุ่งนี้แวะ
นั่นเด้
มมันไปหาเห็ดดู
มาเอา
เออเออ
ระวังเด้อแอม
อืมเขาเจ้าไปหาเห็ดอยู่เทิงภู
เออ
ป้าแต่ญาติเนี่ย
ไม่ทราบ
โอ้มีท่านผู้ชมมาตั้งสิบเจ็ดคนนะเบอร์สิบเบอร์ยี่สิบสามไปไหนแล้ว
เออ
มีคนดูตั้งยี่สิบเจ็ดคนนะคะ
อ๋อ
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าออกไป
แล่น แล่นหนีตาย
ดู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 นี่อันนี้คนนี้เขาปวดขา
เออ อ๋อ อ๋อ
ที่ไต้หวันเขาจะใช้แต่มือฝรั่งนวดนะมือธรรมดานวดไม่ได้
อ๋อ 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 อ๋อ
โอ๊ยตายตายตาย
อ๋อ อันนี้คือหมอซ่อมหมอนะ ไม่ใช่นวดลูกค้าจ้าหมอซ่อมหมอ เออ วันนี้เข้าห้องซ่อมบำรุงค่ะ
บอส อืม
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อแอม
โอ้ยหิวข้าวเพราะเราไปกินหัวโกเถอะ
ไอ้ตู้ก็นอนซื่อๆอยู่ยายอั่นเจ้าเบิ่งเบิดโตเก่าดอกข้างว่าซั่นไอ้ตู้นอนซื่อๆ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
เศษนี่ยังนะเศษนั้น
อ๋อ
เส้นหัวขี้
สลักเพชร
ฮ้อนวึงเลย
เส้นอิหยังเฮ็ดไปทั่ว
อ๋อ อ๋อ
เส้นหยังบุ
อ๋อ
นี่แหละแขกพี่เพิ่นให้ให้นวดแต่หม้องนี้ล่ะก็นนดากนี่ล่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
พ่อใหญ่อันนั้นพ่อใหญ่กางเกงยีนกางเกงยีน
เนี่ยถ้าหนูยืนยืนโดนโดนอ่ะยืนนวดลูกค้าแล้วจะปวดมึงเนี่ยเนี่ยปวด
เอิ้น พ่อใหญ่กางเกงยีนงามแล้วใส่กางเกงยีนงามงาม
อ๋อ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  อ๋อ
เอิ้นอัน
อ๋อ
ยีนสวยเนาะเลาชื่อว่าพ่อใหญ่กางเกงยีนงาม
อ๋อ อ๋อ
สลักเพชร
ไป
พอละแอวพอ
โอ๊ย โอ๊ย
มันบ่มันบ่ได้มีแฮงได้กดเสียโดน
แม่น
มันสิโซซา
นี่ล่ะผู้ใดเนาะผู้ใดก็เหยียบอันอันนั้นกระดูกหลุดออกจากกันน่ะ
เออ
ก็โนนดากหลุดโบกเลย
โอ้เป็นตาย้าน
เอาท่านี่ล่ะถ้า
ที่
ถ้าหมาเหี่ยวนี่เขาบ่ให้เขาบ่ให้ใส่แรงเขาบ่ให้แรงเด้เขาบ่ให้นวดนะเขาบ่ให้เหยียบ
บ่แม่นเหยียบได้แต่อย่าจิกโดน
อือ
ต้องสามวิปล่อยสามวิปล่อย
พาหมาเหี่ยว
อ๋อ
ป๊าดผู้ใดเปิดแอร์หนาวแท้วะ
เอ้าบ่ค่อยร้อนเนาะยี่สิบห้าหนาวจั่ง
โอ้ย
อื้อ
ใดเดี๋ยวนี้
ยี่สิบสาม
พู้นอยู่ข้างบนมันยี่สิบห้า
ยี่สิบสามนั่นน่ะเบิ่งอุณหภูมิมันแน่น่ะ
ก็ช่างแต่ว่าอยู่
อันนั้นมันปรับ
สี่คนมันร้อน ก็ยี่สิบห้าองศาตั่วอากาศหายใจมันบ่มี
คนเข้ามาเบิ่งหลายหลาย
ไปเบิดแล้วบ่
บ่ เหลืออยู่ผู้หนึ่ง น้องสาวพี่ <laughs> ฟออยู่นี่ล่ะอย่าไปไสเด้อ เดี๋ยวสิโอนเงินให้เบิ่งก่อน รายงานตัวด้วยใครนี่สามคนส่งบัญชีมาด้วยเดี๋ยวโอนเงินให้
ได้ซื้อเราบ้านนาที
ค่าเบิ่ง <laughs> จ้างเบิ่ง
ท่านผู้ชมได้ซื้อเรา
ได้เอายอดไลค์อะ
โอ้ย
จ้างเบิ่งเนาะเอาคันได้สี่พันชั่วโมงนี่ ก็มีรายได้แล้ว ตอนนี้จ้างเขามาเบิ่งก่อน หิวข้าววะ นั่นเถ้าแก่
บ่ให้มันเปิดข้างไว้หั่นล่ะ
อันนั้นเถ้าแก่ เถ้าแก่อ้าวคนเขามาเบิ่งหลายแล้วสงสัยว่าส่งบัญชีมาเลยส่งบัญชีมาด่วนด่วน ผู้ใดเข้ามาเบิ่งให้
เออแอมจะนี่ละข้างมันจังมา
เบิ่งดูสั่วสิได้เงิน
เออ
โอ้พี่ลิซ่าผัดไข่ดาว
เขาแต่ละคน
เออเออ
ผัดกะเพราไข่ดาว
มื้อกินยำปลาทูบ่
เออกินกิน
มื้อน่ะมื้อนั้นแซ่บขนาดเลยพี่เฮ็ดให้ไปไปไปให้ถ้าไป
อ๋อ ผัดหอมใส่ไข่ต้มไข่ซีอิ๊ว
ได้เฮ็ดได้กินบ่มื้อวานนี่แอม
บัว
เออ
อิ่มก่อน
ข้าวแมวแหม
เออหั่นละอิ่มก่อน เขาไม่ได้
ข้าวคลุกปลาทู
เออ
ข้าวคลุกปลาทู
เจ้าก็ว่าไปแม่เบิ่ง
โอ้ ยป้าดเสร็จในฮอนวาบเลยแอม เออ
เอ้คือคือบ่มีคนนั่นคอมเมนต์ว่ะ มันมันอ่านบ่ได้นี่เครื่องนี้ต้องเป็นต้องเป็น
เออ
ต้องเอา iPhone หนาวว่ะ หนาวหนาว เย็นจ้อยจ้อย ออกก่อนนะ กระโดดก่อน เครื่องนี้มัน